กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ้อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 แนวทางรัฐบาลไทยนะครับหมันๆเฮงๆนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดเอื้อยล่า แอดเอื้อยล่านะครับ งวดนี้ให้มานะครับ บนวิ่งนะครับ ให้หลัก 5 นะครับ เด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 ชอบ 5 งวดนี้จัดนะครับ แอดมินก็ชอบนะครับ งวดนี้นะครับ 5 นะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 925 725 425 2 ตัวบนนะครับ 25 25 นะครับ ล่างวิ่งนะครับให้หลัก 9 นะครับ เด่น 9 วิ่ง 9 นะครับ 59 69 79 59 69 79 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดเอื้อยล่านะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดดั่งเม็ดทราย แอดดั่งเม็ดทรายนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ 67 68 69 60 61 57 58 59 50 51 47 48 49 40 41 37 38 39 30 31 27 28 29 20 21 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดดั่งเม็ดทรายชอบตัวไหนจัดเลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดสุย แอดสุยนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 82 83 87 23 82 83 87 23 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดสุยนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ปักหลัก 10 ล่าง ชุด 2 ตัวล่าง 12 ชุดนะครับ ปักหลัก 10 ล่างนะครับ ให้มานะครับ หลักร้อยให้หลัก 1 หลัก 10 ให้หลัก 5 หลักหน่วยให้หลัก 0 หลักร้อยนะครับ ท่านผู้ชม 13 14 17 18 หลัก 10 นะครับ 53 54 57 58 หลักหน่วยนะครับ 03 04 07 08 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ปักหลัก 10 ล่างนะครับ ยังอยู่กับปักหลัก 10 ล่างนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ปักหลัก 10 ล่าง ให้มานะครับ หลักร้อยให้หลัก 0 หลัก 10 ให้หลัก 1 หลักหน่วยให้หลัก 8 หลักร้อยให้หลัก 0 หลัก 10 ให้หลัก 1 หลักหน่วยให้หลัก 8 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ปักหลัก 10 ล่าง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดพฤหัสแอดพฤหัสนะครับ วิ่งบนนะครับ เด่น 9 วิ่ง 9 ลูด 9 นะครับ สายวิ่งสายลูดชอบ 9 งวดนี้จัดเลยนะครับ วิ่งบน 9 นะครับแอดพฤหัสนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยธกสนะครับแอดเศรษฐา ให้มานะครับวิ่งลูดให้หลัก 3 หลัก 5 นะครับ วิ่งลูดให้หลัก 3 หลัก 5 นะครับแอดเศรษฐานะครับ 35 30 50 49 60 46 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 350 249 906 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเศรษฐา ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ วิ่งลูดนะครับให้หลัก 6 หลัก 1 นะครับ วิ่งลูดให้หลัก 6 หลัก 1 3 ตัวให้มานะครับ 963 316 963 316 นะครับ 2 ตัวนะครับ 93 69 63 31 19 16 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 รวยรวยรวยกราบสวัสดีครับ